สวัสดีค่ะทุกๆ ท่านคะมาพบกับช่องมิสเซมิสซิส Moo style นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 19 นะคะ 19 กุมภาพันธ์นะคะพ.ศ. 2565 แล้วนะจ๊ะออมสินซื้อต้นเอียงมา <laughs> เมื่อกี้นะออมสินอะไปเรนจ์มานะคะทุกคนเรนจ์นี่ก็คือเป็นร้านช็อปอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เขาขายต้นไม้ดินน้ำนะคะ แต่ส่วนมากนี่เขาจะขายพวกประเภทพวกแคมปิ้งนะคะ ทุกคนแบบว่าเดินทางไปท่องเที่ยวแบบพื้นที่ต่างจังหวัดยิงเสียนะคะเขาจะขายนะคะ ออมสินก็เลยได้อันนี้มานะคะ7 พาวค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณปลูกต้นแอปเปิลคุณจะปลูกต้นเดียวว่าได้ มันต้องมีสองต้นนะคะ เขาวางสั้นเด้ข่อยก็เชื่อเขาแล้วนะคะ อันนี้7 พาวค่ะ เพราะอหย่างเพราะเขาคือมันเป็นตะหากนะคะ ทุกคนมันบ่มีดินมีอย่างผสมนะคะ ก็เลยเสียมาปลูกนะคะแอปเปิลนะคะ ทุกคนอึ๊บมื้อนี้นะคะ ออมสินกะซื้อคือสิซื้อฟางเนาะอยู่ที่3 พาว49นะคะ แล้วก็ซื้อไอ้ถังนะคะ ถังมาเฮ็ดเชื้อเพลิงนะคะ คือมาเผาไม้นะคะ ที่เขาบ่ใส่แล้วนะคะ แล้วก็เอาถ่านนะคะ เอาถ่านจากไม้นะคะที่เขาเผานะคะ มาใส่ดินเขานะคะ ว่าเบิ่งค่ะว่าถังที่ออมสินซื้อมานี่มันราคาเท่าใดนะคะ มาเบิ่งกันจ้าโอ้เอาทุกคนทายเบิ้งว่าถังนี่นะคะ ที่ออมสินซื้อมานี่ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวออมสินสิมาเฉลยนะคะ เนี่ยค่ะถังขนาดซ้ำนี่นะคะ เอาทายมาทายมาขอคิดว่าทุกคนทายบ่ถึกดอกนะคะ เนี่ยค่ะอยู่นี่นะคะ31 พาว80 80เพนนี้ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยกัน 1,399 บาทค่ะทุกคน 1,399 บาทนะคะ ทุกคนฟังบ่ผิดนะคะ ฟังบ่ผิดนะคะ ไอ้ขาวๆนี่คือน้ำแข็งนะคะมื้อนี้ออมสินกับตาหมูนะคะ จะไปเอาใบไม้อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าใบไม้ที่ออมสินนะคะ เอามานะคะแล้วก็มาโห้ยนะคะ เขากะปลิวเขาล่องน้อยไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เป็นร่องเป็นร่องแบบนี้ค่ะ เขาปลิวใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปลิวไปกองไว้ทั้งนู้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าลมมันพัดนะคะ ช่วงนี้นะคะ โอเค ไปลุยกันค่ะทุกคน อากาศดีมากค่ะมื้อนี้นะคะ ฝนบ่ตกนะคะ มื้อวานฝนตกนะคะ แล้วก็หิมะตกนะคะ มื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะ หิมะที่ตกจากมื้อวานนะคะ เบิ่งนะคะ ยอดเขานะคะ หิมะตกนะจ๊ะ ตาหมูกับขุดหลุมนะคะ ปลูกต้นแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวออมสินสิไปผสมนะคะ เอาขี้ม้านะคะ ผสมกับคอมพอสต์ค่ะ แล้วผสมกับปุ๋ยนะคะ ใส่ไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลักษณะดินเขานะคะ
Water. Good. I think so.
ขี้ม้านะคะ ที่ออมสินหมักใส่ปุ๋ยหมักนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ โอเค ใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อย มาดูฮากเขานะคะ เนี่ยค่ะ ฮากเขานะ ลมมันจะแฮงนะคะ ก็เลยต้องใส่แนวมัดนะคะ ทุกคน กับต้นไว้ก่อนนะคะ ยึดไว้นะคะ
Bit that.
No more.
More.
โอเค Because when windy come, they not touch together so much.
<coughs> But what about it needs to grow, doesn't it?
Just cut, honey. Not ask me about like you can do. Look like not do. เออ นี่ค่ะ เก็บก่อนนะคะ Just to
Oh. Ah, is that too tight?
ฮะ Not too tight, not too tight.
Is that too
โอเคค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอาใบไม้มาโปะค่ะ ค่ะ ออมสินก็สิใส่ใบไม้นะคะ โปะเข้าไปค่ะทุกคน ใบไม้ที่ออมสินไปเก็บมานะคะ โปะเข้าไปนะคะ แล้วก็เคียงๆ นะคะ แล้วเราค่อยจั่งรดน้ำนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่ออมสินนะคะ จะมาเอาน้ำนะคะ น้ำมันเต็มแล้วนะคะ แต่ก็มีแต่น้ำแข็งค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วค่ะ ถัง 10 ลิตรนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ไอ้เมืองดันดีนะคะ ประเทศสกอตแลนด์นะคะ อยู่สกอตแลนด์นี่ลมมันแฮงเนาะ ออมสินก็ใส่ขี้ดินนะคะ โปะหน้าก่อนนะคะทุกคน โปะหน้าไว้นะคะ บ่ให้มันปลิวค่ะ มันก็ซอยได้ในระดับหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ โปะไว้เลยนะคะ บ่ให้เขาปลิวนะคะ แล้วก็รดน้ำจ้า ออมสินกับตาหมูก็จะไปหาใบไม้กันต่อนะคะทุกคน นี่ค่ะ ใบไม้อยู่ฝั่งทางนี้นะคะ เปิดแล้วก็ปิดกุญแจไว้ค่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาสิเข้ามานะคะ